Hai lúc chuồn tao rồi.
อืม
Nhà phải ta, nhà phải ta.
ม่วนเนาะถึงสาวม่วนหลายคนเนาะ
กินนะกินนะ
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะการยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนก็ สิได้เดินทาง ขึ้นไป สิได้ชวนพี่ชวนน้องชวนท่านผู้ชมได้ขึ้นไปเบิ่งเนาะหมู่บ้านก็จะเป็น บ้านชนเผ่าม้งพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็จะตั้งหางอยู่ที่ว่า กลางป่ากลางดงใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็จะเป็นหมู่บ้านหนึ่งก็ซึ่งมื้อนี้เราก็จะได้เดินทางไปพร้อมกับที่ว่าจะมี บ่าวไทยดำแหน่แล้วก็ ดำเมาลาวได้เนาะ
สบายดีพี่น้องบ่ไกลเนาะ
<laughs> อันนี้คือเนาะเราก็จะได้ออกเดินทางขึ้นเมื่อเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปพี่น้องตอนนี้เราก็ได้เดินมาทางมาฮอดว่าจะนี่จะเป็นจุดหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นชาวบ้านเขาเจ้าจะมาตั้งทับตั้งถิ่นฐานเลี้ยงงัวอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็คือว่าจะเป็น ที่ว่าชาวบ้านเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวอยู่นี่เนาะ สบายดีพ่อเนาะ
เจ้า
พ่อเลี้ยงงัวอยู่นี่บ่
เจ้าเลี้ยงงัวอยู่นี่
เออจักมีเจ้าครอบครัวเลี้ยงงัวอยู่นี่นะ
แล้วก็มีแต่ครอบครัวเดียวนี่แหละ
โอ้ครอบครัวเดียวนี่เนาะ
เจ้า
แถบนี้มันแถบที่ว่าพ่อเลี้ยงงัวบ่เนาะ
เจ้า
โอ้พี่น้อง
ตั้งแต่ฟังนี้มือห้าฟังนั้นก็แม่น
แม่นหมดเนาะ
งัวกับบ่หลายดอกมีแต่ห้าหกสิบ
อืม ตัวนั้นเนาะมีตุ๊บพอเนาะ
แม่น
ลุงนี่ไปบ้านเทิงนี่ยังไกลบ่พ่อ
เออก็ ยังยังว่าเลยเนอะประมาณอยู่สามสิบนาทีดีเนอะ
เออยังประมาณสามสิบนาทีพี่แม่แม่พี่น้องเนาะ
แต่ว่าก็ฮอดแต่ปังนี้เด้อันยังปังเนื้อเนื้อเนี่ยเนี่ยเห็นความพูน
อ๋อไปพุ่นยังมีทับมีปางเต็มเนาะ
ถือว่าบ้าน บ้านแท้ๆนี่ ทั้งมันบ้านเก่าแท้ๆอยู่พุ่นแล้ว
อืม อันนี้พอเฒ่าเพิ่นว่าก็ยังประมาณสามสิบนาทีเราจะถึงหมู่บ้านเนาะ โอเคพี่พี่น้อง
พุ่นนี้บอกโอ้ฮอดพุ่นนี้อาจจะมันสมองเลือดลงไปเลย
ส่วนว่าจะเป็นอะไรเราก็ ไปติดตามชมพร้อมกันเลยเนาะเดี๋ยวนี้เราก็จะได้ออกเดินทางไปเลยพี่น้อง เฮ้เพื่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้เดินทางหมดว่าครึ่งทางแล้วเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าสูงเนาะเราจะเลี้ยวไปจะเห็น เป็นแบบธรรมชาตินี่สวยสดงดงามเลยพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องจะเป็นธรรมชาติที่สวยสดงดงามท้องฟ้าก็มืดครึ้มเลยพี่น้องเนาะ
ถ้าจะงงก็ไม่ต้องงง
คันฝนตกนี่พวกเราจะกลับบ้านบ่ได้เลย ก็คือเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราได้เดินทางเข้ามาเนาะ ก็คือที่ว่า เราจะได้มาจบแถวทางนี้จะเป็นสามแยกเนาะพี่น้องเนาะ แต่เราบ่รู้ทางจะเข้าไปหาหมู่บ้านแม่นสิ แม่นเส้นใดเนาะ เส้นเบื้องซ้ายหรือว่าเส้นเบื้องขวาเนาะ ทั้งๆที่ว่า ทั้งสามคนเราเนาะก็บ่ได้ มาหมู่บ้านนี้จักเทื่อเนาะ เดี๋ยวนี้เรามาเดินทางมาฮอดแต่ว่ามันจะเป็นแยกพี่น้อง จะเป็นสามแยก บ่รู้ว่าเราจะไปทางซ้ายหรือขวาเนาะ เดี๋ยวนี้ทั้งบ่าวไทดำกับ <laughs> ดำบ่าวลาวก็กำลังเจรจากันอยู่ว่าจะไปทางเส้นใดเนาะ จะไปเส้นใด เส้นซ้ายเส้นขวา
คันถามตามความรู้สึกนี่มักเส้นนี้
ใจตรงกันขนาดพี่น้อง
มันจะโล่งบ่
อ่าระวังระวังสองคนใจตรงกันขนาดบ่ให้ดำเรื่องของซ้ายดำมาเล่าเรื่องของขวาใจตรงกันขนาด
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็
ถามตามความรู้สึกนี่มักเส้นนี้
เราก็ได้อยู่กลางป่าใหญ่พี่น้องเนาะแต่ก็สดชื่นดีนะพี่น้อง ชุ่มเย็นดีขนาดเลยแถบนี้เนาะนี่ป่าดงก็ยัง คงอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง คิดแน่ๆเด้อเราสิเลือกทางเส้นใด โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เราก็จะได้เลือกเส้นทางหลังจากที่เราเลือกเส้นทางได้แล้วเราก็จะได้ออกเดินทางต่อไป อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ จากที่เราเดินทางมาก็จะได้มาจบที่ว่าเป็นป่าไม้เนาะที่ว่ายังคงรักษาความอุดมสมบูรณ์ไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เราจะสังเกตเห็นเลยเนาะที่ว่า ต้นไม้มันจะได้ ซื่อเลยเนาะปานลำเทียนพี่น้องเนาะนี่ สวยสดงดงามชุ่มเย็นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้เราก็ได้เดินทางที่ว่า ขึ้นมาฮอด หมู่บ้านแห่งนี้เนาะ ก็คือเส้นทางที่เราจะมาก่อนจะจะฮอดหมู่บ้านก็ สมควรนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าเป็นอะไร หนทางคักอยู่บ่
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ท้าทายดีขนาดเนาะ
<laughs> ตรงนี้น่าจะเป็นหมู่บ้าน เขาเจ้าไปพี่น้องเนาะนี่ทางที่เฮาขึ้นมาแต่ตัวนี้ เขาเจ้าจะไปอยู่เทิงภูที่ว่าเป็น สูงสุดเลยพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราขึ้นมาพบก็จะเป็น
มันนี่ก็เร็วเนาะรถเนาะ
งัวควายนี่หลายขนาดเลยพี่น้อง งัวควายนี่หลายขนาดเลย นี่เราจะสังเกตเห็นเนาะ นี่ เฮือนนี่ก็คือเป็นบ้านเป็นเฮือนของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็จะเป็นที่ว่าหมู่บ้านน้อยๆเนาะอยู่ ภูเขาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดอยอยู่ภูเขาเลยเนาะ อ่าดอกพี่น้องนี่ ตรงนั้นจะเป็นเขาเจ้าจะมุงสังกะสีเบาอ้วนก็บ่ฮู้ว่าเนาะเขาเจ้านี่เอามาได้จังไดเนาะสังกะสีเนาะ อ้อพี่น้อง นี่นี่ตรงนี้จะเป็นเล้าข้าวเขาเจ้า นี่ จะเฮ็ดด้วยไม้หมดทุกอย่างเลยพี่น้องเนาะนี่ เขาเจ้าจะใช้แบบนี้เนาะ เขาเจ้าจะเอาไม้นี่มาถาก ไม้ใหญ่ๆนี่เขาเจ้าจะถากเป็น แผ่นนี่ใส่ ใส่ใส่เพื่อกันหนูเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเฮือนของชาวบ้านพี่น้องเนาะ ก็คือตัวนี้เขาจะเอาไม้ ไม้ปองไม้ไผ่เอานี่เนาะจะมาผ่า ตัดมาเขาเจ้าจะผ่าเครื่องเนาะ ผ่าเครื่องแล้วเขาเจ้าก็จะได้ที่ว่า เอามาปกใส่กันเนาะ มุงเฮือน เขาเจ้าจะเฮ็ดแบบ ที่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยเฮ็ดมาเนาะให้พี่น้องเนาะ อ๋อ ก็อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง ภูผาป่าไม้เนาะ ก็บ่ใหญ่พี่น้องหมู่บ้านแห่งนี้นะ ก็ราวๆประมาณ ยี่สิบปลายหลังคาเรือนแหละพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้จะเป็นเรือนแบบเดิมๆเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะมี หลากหลายอย่างที่ว่า เราก็บ่เคยเห็นมาเนาะหลังจากที่ขึ้นมาพบมาจวบแล้วก็ สดชื่นอีหลีพี่น้องหมู่บ้านแห่งนี้เนาะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเจ้าตั้งจะเป็น คอกไก่เนาะพี่น้องเนาะนี่ บ่าวอ้วนก็สิได้ เลาะ รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ บ้านเรือนเขาเจ้าก็เนาะมีบางหลังก็จะแปลงไม้บางหลังก็ จะเฮ็ด แบบเก่าเนาะนี่ ก็คือเขาเจ้าจะได้ตัดใบหญ้ามุง เนาะ นี่ เอาพี่น้อง โอ้อยู่นี่จะมีชาวบ้านหลายอยู่เนาะอยู่นี่นะ นี่ บ่าวอ้วนก็สิเข้าไปถามเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังเนาะ
อ่าสบายดี
เออสบายดีเนาะ อยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดหยังก็คือว่าหลายคนอยู่นี่แท้
สู้ขวัญแม่นี่
โอ้พี่น้อง ก็คือเขาเจ้าจะได้เฮ็ด ที่ที่ว่าสู่ขวัญเนาะ สู่สู่ขวัญสู่ขวัญแม่
เลย
แม่นแม่น้องอ่ะ
เดี๋ยว
เอ่อ ก็คือสู่ขวัญให้แม่เนาะ ตอนนี้เขาเจ้าจะมาตะโฮมกันอยู่ที่ว่าเรือน หลังนี้เนาะ ก็พอดีเขาเจ้านี่ เฮ็ดบาสีสู่ขวัญหรือว่ามัดแขนพ่อแม่เนาะ
เข้าไปในหัน
เจ้าเจ้า โอ้ถึงจะเป็นฟืนนะพี่น้องเนาะ นี่เด็กน้อยเพิ่นจะเล่นเนาะ สบายดีน้อย ฮ่า โอ้เนาะ ตัวนี้ก็คือที่ว่า สบายดีเนาะ
เจ้าสบาย
เอ่อ อันนี้หมู่บ้านนี้หมดเท่านี้
หมดซำนี้เหรอ
หมดส่ำนี้แล้วเนาะ
แม่น
อ๋อต่อเมื่อทางเหนือบ่มีแล้วอะ
บ่มีแล้ว
บ่มีหมู่บ้านแล้วเนาะหมดส่ำนี้เนาะอ๋อพี่น้อง ก็คือหมู่บ้านแห่งนี้เขาเจ้าว่าจะได้ที่ว่า จะมีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรก เนาะที่ว่าบ่าวอ้วนได้ขึ้นมา ถึงจุดนี้เนาะ อืมใช่พี่น้องโอ้ตัวนี้จะเป็นที่ว่า คอกไก่พี่น้องเราจะสังเกตเห็นเลยเนาะนี่โอ้คักดีเนาะ นี่ อยู่ในนี่ก็จะมีไก่นี่ไก่ที่ว่ากำลังงอมไข่อยู่พี่น้องเนาะ นี่ ออกจากหมู่บ้านไปก็จะรถ มีภูผาป่าดงที่อุดมสมบูรณ์สดชื่นดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชมนี่ไปเบิ่งเนาะวิธีที่ว่า ก็คือมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะที่ว่าเพิ่นนั่นได้บาสีสู่ขวัญทางแม่เพิ่นเนาะ อันนี้บ่าวอ้วนก็สิขอ ถ่ายที่ว่าเป็นเพิ่นนี่กำลังกินข้าวพี่น้องเนาะ ก็คืออยู่เขตภูดอยเนาะ
อ่าโอเคเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าเราเข้ามาฮอดหมู่บ้านของเพิ่นก็พอดี
นี่เขาเจ้ากำลังกินข้าวแม่พี่น้องหลังจากที่ว่าสำเร็จเสร็จสิ้นจากพิธีสู่ขวัญแล้วเขาเจ้าก็ได้ มีการกินข้าวสามัคคีกันเนาะ เออพี่น้องเนาะ
หลายๆอย่าง
ก็พอดีมาพบเห็นเนาะเพิ่นก็ได้เชิญทางทีมงานของเราเนาะเข้ามา คือว่ารับประทานอาหารนำเพิ่นเนาะ สบายดีพ่อ
เจ้า
โอ้กำลังกินข้าวเนาะ
อืม
เออ
กินหมูธรรมชาติ
มื้อนี้ขาหมูอ่ะเออขาหมูสู่ขวัญเนาะ
หมู
โอเคพี่น้องคือเขาเจ้าจะได้ขาหมู
สองร้อยสองร้อยโลนะ
ขาหมูขาหมูนี่หมูใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
เอาเด้ออนุญาตเด้อ
เอาเอาเลย
ตัวนะ
เขาเจ้า
ดี
ตัวนี้จะเป็นข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ
หมูเป็นข้าวก้อยข้าวเจ้า
นั่งนะอันนี้จะเป็นที่ว่าเขาจะต้มเป็นต้มชิ้นหมูเนาะ เขาเจ้าก็เอาข้าวได้มาเติมแล้วเนาะ นี่พี่น้องเนาะ
อยู่นี่กินนี่แหละ นั่งนั่งนั่งเจ้านะ
อยู่เขตภูดอยเนาะมันจะมืดจะบ่มีไฟฟ้าเนาะตัวนั้นเขาเจ้าจะได้ใช้ที่ว่า เป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรลองชิมเบิ่งดู ชิมกินข้าวภูดอยอาหารภูดอยแซ่บอยู่บ่
ไปต่อโลเราตอนแล้วเที่ยวเนี่ยได้
เดี๋ยวนี้ทาง นำบ่าวลาวกับบ่าวไทดำก็กำลังสิเริ่ม
โอ้
ชิมอาหารภูดอยเนาะพี่น้องเนาะ
ใจครับได้
Đúng rồi, hai hai nước của anh tao rồi. Nhà học cái
ม่วนเนาะสามม่วนหลายคนเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ทางเพิ่นก็ได้เอาไม้แคนมาให้เนาะ มาให้อันนี้ทางบ่าวอ้วนก็จะได้ไป มัดแขน ให้ทางแม่เฒ่าเพิ่นก่อนเนาะหลังจากที่มัดแล้วบ่าวอ้วนก็จะได้ หอมผ้าขาวสามัคคีนำเพิ่นเนาะ โอเค ก็คือเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ ได้มัดแขนให้ทางแม่เฒ่าเพิ่นก่อนเนาะ
ห้องก็ห้างแล้ว อืม ต้องออกไปขอบ้านเมือง ไปพัฒนาบ้านเมืองเรา เออไปห้างเรียนต่อไป เขาอัน
อ่ะนี่บ่าวอ้วนก็สิขออนุญาตเนาะ
ไปกินผู้ว่างเนาะ นะเนี่ยมาอยู่นี่
อ่ะพี่น้องเนาะ นี่บ่าวอ้วนก็สิได้มัดแขนให้แม่เฒ่าเพิ่นก่อนเนาะ
คนเฮาบ่แม่นแต่ว่า
เออ อันนี้ก็มื้อสันวันดีมื้อสีวันงาม
หมู่มีเฮ็ดหมู่
ลูกหลานได้มามัดข้าวมัดแขนให้แม่
มันมีว่าหมู่น้อยครอบครัวให้มีทางมี
ตอนนี้มื้อหน้าก็ให้แม่นี่อยู่ดีมีแรง
พัฒนาบ้านเมืองพัฒนาได้
สุขภาพเข้มแข็งตลอดไป
การเห็นการหูมีเด้
นะแม่เด้อ อยู่นำลูกนำหลาน สุขภาพแข็งแรง อ่า
ต้องไปอยู่บ้านเมืองบ้านใหญ่
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ตอนนี้มื้อหน้านะแม่เด้ออายุยืนยาวร้อยซาวพรรษา
เขามีหินกับพัฒนา เด้
นะ
กับ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้หลังจากที่มัดแล้วบ่าวอ้วนก็สิได้รับประทานอาหารเที่ยงนำเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเชิญทางพวกเฮาเนี่ยมารับประทานอาหารนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็โอเคพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเฮาก็ได้ไปร่วมพระเข้าสามัคคีนำเขาเจ้าแล้วแล้วเนาะนี่บ่าวอ้วนก็สิได้ นำพาท่านผู้ชมนี่เลาะเบิ่ง หมู่บ้านแห่งนี้ ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนี่ พี่น้องเนาะ สังเกตเห็นว่าโอ้ หอมพี่น้อง หอมบัวเนาะที่ว่าเขาเจ้า ใส่ของกินเนาะจะได้ เฮ็ดสูงขนาดพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง หน้าโอ้ก็งามขนาด ตามที่บ่าวอ้วน สังเกตเนาะก็คือจะว่าเขาเป็นหยังเขาเจ้าจึงเฮ็ดสูงเนาะเพราะว่า ย้านไก่เนาะ นี่คือไก่นี่จะเข้าไปเคลียร์เนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่าวอ้วนก็ยังบ่รู้ว่าเนาะ หมู่บ้านที่ว่า ก็จะมาตั้งอยู่สูงขนาดนี้เนาะแต่ว่าเขาเจ้านี่เอาน้ำอยู่ไสเนาะมาใช้เนาะ แต่แถบนี้ก็ยังบ่เห็นที่ว่าจะเป็น มี น้ำรินน้ำหยังนะเนาะ นี่บ่าวอ้วนก็สิได้ ไปหาที่ว่าชาวบ้านเนาะ ถามชาวบ้านเนาะว่าเขาเจ้าเอาน้ำอยู่ไสมาใช้เนาะ สบายดี เอออันนี้เฮือนเฮือนเจ้าอะเออมันเฮือนเนาะ อัน ก็ถามแด่ คือว่าเฮามาอยู่สูงส่ำนี้นะแต่ว่า น้ำใช้นี่นะเฮาเอาทางไหนมาใช้ก่อน
น้ำนี่
เออ
น้ำนี่เอาอยู่ห้วยนี่
มีน้ำห้วยอยู่นี่ว่ะ
เออเอาน้ำห้วยอยู่นี่แหละ
อยู่อยู่ไกลบ่
อยู่หม้อได้
อยู่หม้อใด
เออประมาณห้านาที
เฮาย่างเดี๋ยวย่างลงไปเอาเนาะ
เออย่างทางทางไปนี่ลง
มันมีมันมีทางไปนี่เนาะ พี่น้องนี่ก็คือว่าทางที่ลงไป ทางที่ว่าเราจะไปตักเอาน้ำเนาะ คือเราจะได้ย่างลงไปประมาณห้านาทีเนาะ อ่าโอเคโอเคโอเค เอาขอบใจขอบใจ อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยนี่บ่วันสิได้ ย่างเลาะไปหาบ่อนที่ว่าเขาเจ้าอั่นตักน้ำมาใช้เนาะว่ามันจะเป็น น้ำรินหรือว่าน้ำห้วยจะเป็นน้ำแบบใดเนาะ ก็คือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ว่า ชาวบ้านแห่งนี้เนาะเขาเจ้าก็จะได้ เป็นบ่อนที่ว่าชาวบ้านเขาเจ้ามักมาเล่นที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบ่อนจุดที่สูงสุดของหมู่บ้านเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันก็จะมีเราสังเกตเห็นได้ว่าเป็นต้นไม้เนาะนี่ จะมีต้นไม้ใหญ่ แล้วนี่เราก็จะได้อยู่ ใต้ต้นไม้นี่ก็จะร่มเย็นดีขนาดพี่น้องเนาะนี่ นี่พี่น้องเนาะ ก็จะชุ่มเย็นขนาดเนาะ ก็คือเดี๋ยวนี้เขาเจ้าจะได้ที่ว่าถ่ายรูปเนาะ เขาเจ้านี่ก็ได้บอกให้ทีมงานของเรานี่มาถ่ายรูปเพิ่นเนาะอันนั้นก็จะเป็นที่ว่าเป็นครอบครัวเดียวเนาะเป็นอ้ายเอื้อยน้องกันเนาะ พี่น้องเนาะนี่ อืม
คือว่ามีแต่ผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิงนะผู้หญิงจับกล้องเนาะ
อันนี้แม่น แม่นอ้ายน้องกันหมดอ่ะ
อันน้องกัน
เอาพี่น้องอันนี้จะว่าเป็นอ้ายอ้ายน้องกันหมดเนาะผู้นั้นเป็นอ้ายกกเนาะ แล้วก็ต่อมาต่อมามานี่เนาะ เขาจะสังเกตเห็นเลยพี่น้อง แต่นี่จะเป็นอ้ายน้องกันเรียนมาตามลำดับนี่เนาะ นี่พี่น้อง จะมีเก้าคนพี่น้อง
ลานติ
จะมีที่ว่า เป็น ลูก เป็นอ้ายน้องกันทั้งเก้าคนเลยเนาะ พี่น้องเนาะเป็นตาสะออนไลน์เนาะนี่ ก็จะเป็นอ้ายน้องหมดก็จะเป็นทางที่ว่าเป็นน้องหญิงเขาเจ้าเนาะ พี่น้อง เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นที่ว่าดำบ่าวลาวก็กำลังจะถ่ายเก็บภาพเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ ชุ่มเย็นดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะ คือเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้หลังจากที่ว่าเราได้ไปที่ว่าไปถ่ายรูป ครอบครัวของเขาเจ้าลงมาเนาะเดี๋ยวนี้ บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชมนี่ลงไปเบิ่ง บ่อนที่ว่าเขาเจ้า นำใช้น้ำเนาะ จะลงไปทางนั้นแหละพี่น้องเนาะ เขาเจ้าว่าจะลงไปนี่เราก็จะได้เดิน ย่างลงไปนี่ประมาณ ห้าถึงสิบนาทีเนาะ ก่อนที่ว่าจะถึงน้ำห้วยพี่น้อง นี่บ่าวอ้วนก็สิได้เดินทางที่ว่าย่างลง ไปหาแหล่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะใช้เวลาย่างนี่ก็ห้าถึงสิบนาทีได้พี่น้องเนาะ ในนี่ก็ได้เดินทางลงหมู่บ้านจะอยู่เทิงกันเนาะ เราจะลงไปทางนี้เลย พี่น้องเนาะ เพิ่นแหละนี่ทางไปนะ เราจะเลียบตีนดอยไปเลยพี่น้อง นั่นแหละเนาะ โอ้พี่น้องชุ่มเย็นดีขนาดเลย อ่ากดต้นไม้ใหญ่หลายขนาดพี่น้องเนาะ ก็คือแถบนี้เขาเจ้าจะบ่ให้ที่ว่า ตัดไม้ทำลายป่าเลยเนาะ ในขงเขตหมู่บ้านของเขาเจ้าเนาะ น่าจะอยู่ลมพูนเลยพี่น้องเนาะเพิ่น อ้าวโธ่พี่น้อง ธรรมชาติสดชื่นอีหลีเนาะเออลมบรรยากาศลมเย็นดีเลยพี่น้องแถบนี้น่ะนี่ อ่าเนาะ อ่า ธรรมชาติภูดอยพี่น้องเอ้ย เราก็จะเดินทางลงไปบ่อนที่ว่าฮอดห้วยน้ำที่ว่าเราจะตักน้ำ เนาะ เราจะได้เดินลงไปติ๊กๆเลยพี่น้อง สั้นขนาดเนาะพี่น้องเนาะบ่อนที่ว่าเราจะไปตักน้ำนะ นี่ อยู่ใต้มันเลยพี่น้อง โอ้พี่น้องเนี่ยอยู่นี่เนาะบ่อนที่ว่าเขาเจ้าตักน้ำมาใช้เนาะ จะเป็นน้ำห้วยน้อยพี่น้อง
แต่ตอนนี้เราก็มาฮอดที่ย้อนเพิ่นจะนำใส่ทาเป็นเพื่อนออก กินก็กินอยู่นี่แหละ น้ำกินก็มันตัวนี้น้ำอาบน้ำใช้ก็ตัวนี้ น้ำเปล่าน้ำกินอยู่นี่หมด อืม เป็นน้ำห้วยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็
เออพี่น้อง
น้ำใส่ใส่ดีนะบ่
เดี๋ยวนี้เราก็ได้ลงมาถึงที่ว่าบ่อน ที่ชาวบ้านเขาเจ้าใช้น้ำเนาะนี่
เพิ่นตักน้ำอยู่
โอ้
ทั้งกินทั้งใช้ทั้งอาบเนาะ
เป็นน้ำห้วยเด้เนาะ
เพิ่นจะใช้ตุกนั้นมาตวงเอาน้ำไปใช้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้พี่น้อง ไหลลงมาแต่ หน้าผาพุ่นน่ะแต่เทิงพุ่นน่ะเนาะ
เออพี่น้อง มันจะเป็นตัวนี้จะเป็นที่ว่าชาวบ้านเพิ่นจะใช้หางเลนตรงออกมาเนาะนี่พี่น้องโอ้ ตัวนั้นจะเป็นตัดน้อยๆลงมาเนาะอ่าจากเป็นน้ำต้นตัดลงมาแล้วก็เขาเจ้าจะได้เอาที่ว่าไม้นี่ไปกาย เอาตามที่ว่าเป็นคาบ หมากหินหมากผาเนาะ โอ้พี่น้องนี่ น้ำ น้ำรินน้อยพี่น้องเนาะ เย็นดีขนาดเลย อืม
ก็ได้เต็มเชือกัน
โอ้เขาเจ้าจะได้เอา
โดดไปมันแห้งพด
ตุกนี่ตรง ที่จะนำ
น้ำใสขนาดเนาะน้ำเนาะ
เอาไปใช้เนาะ ตัวนี้เอาไปกินได้บ่
อันเนี้ย
เออ
เขาไป เฮ็ดพักได้ เขากินก็กินอาบอาบเขาก็กินก็ได้
เอา กินคนนี้อาบก็อยู่นี่เนาะ
เป็นน้ำลิ้น
โอ
เอออาบอันนี้เขาป้า
ไหลลิ้นมาแต่เทิงพุ่นพี่น้อง
พี่น้อง ซุ่มเย็นดีขนาดเนาะน้ำที่ก็ถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าน้ำ
เขาติ้งเขาก็ใช้พูดน้อยมันอันนั้นมันก็
ไหลมาตามห้วย เป็นลำธารที่ว่า ใช้ดีขนาดพี่น้อง
ที่นั่นนี่
นี่
ที่นี่ก็ ชอบ
เขาเจ้าจะใช้อาบใช้กิน
ก็ลาก็ลาไปตักเอาไปเรื่อย
ในบ่อนเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ
หมด คือเมื่อ
ก็คือน้ำนี่จะเป็นน้ำที่ว่ามันจะบ่มีสารเคมีหยังสักอย่างเลยพี่น้อง
เขาไปตักเอา หมู่บ้านนี้ตักจากเทือกเขารู้เขาข้าวต้องโตเรา
มันบ่คือแถวบ้านเฮาเนาะอันนี้ก็คือว่า
เขาตักเดียว
อยู่ที่
เขาเนี่ยมันที่ไล่ไล่เขาตักเขาไปที่นี่เส้นต้นเส้น
น้ำที่ว่า ใช้น้ำมาจากธรรมชาติโดยเฉพาะเลยพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ
ไปอย่างเส้นเข้านี่ไปเขาถึงว่าเส้น มัน
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราได้ขึ้นมาฮอดหมู่บ้านแล้วเนาะบ่าวอ้วนก็ได้รีวิวท่านผู้ชมเบิ่งเนาะหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ ก็คือ หมู่บ้านเพิ่นก็จะได้ ตั้งอยู่ที่ว่ากลางป่าเขา ใหญ่สุดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะได้ขึ้นมาขึ้นมาหนทางก็ลำบากกันดารที่สุดนะพี่น้องเนาะ ก็บ่นึกบ่ฝันว่าจะมีบ้านคนอยู่นี่พ่อพี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนก็ได้ขึ้นมาครั้งแรกในชีวิตเนาะ ก็คือขึ้นมาก็ จะได้ที่ว่าธรรมชาติที่สวยสดงดงามและเย็นสดชื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือชาวบ้านก็แห่งนี้เพิ่นก็จะได้ยึดถือที่ว่าปลูกฝัง เลี้ยงสัตว์ เป็นต้นตอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ใหญ่เนาะประมาณ สิบปลายหรือว่ายี่สิบหลังคาเรือนแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเพิ่นก็จะได้อพยพลงไปที่ว่าทุ่งเพียงหมดเนาะที่ว่าก็ยัง ภาคส่วนหนึ่งเนาะที่ว่าเพิ่นก็ปักหลักปักฐานอยู่นี่เนาะ ก็ คือที่เราเห็นนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บางคนก็อยากลงไปเนาะมีบางคนก็ บ่อยากลงไปเนาะแต่ว่าเราอยู่นี่มันก็สงบเสงี่ยมดีเนาะ เขาเจ้าอาศัยอยู่แบบธรรมชาติหากินแบบธรรมชาติเลยพี่น้องเนาะก็คือน้ำที่เพิ่นกินเพิ่นใช้เพิ่นก็จะได้ ตักเอาน้ำรินน้ำห้วยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พี่น้อง นี่ก็คือที่ว่าเป็นชาวบ้านที่ว่าเพิ่น ไปตักน้ำแล้วก็จะเป้ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ ถ้าน้ำใส่ตุกแล้วเพิ่นก็จะเป้ขึ้นไปใช้ไปกิน พี่น้อง ก็โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ สิอัปเดตให้พี่น้อง คร่าวๆส่ำนี้ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไสเฮาก็คอยติดตามรับชมและกำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ อันนั้นก็จะเป็นที่ว่าเป็นชาวบ้าน อันนี้ก็เปน้ำมากินมาใช้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่อ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่อ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะก็บ่อ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปกับภาพงามๆธรรมชาติงามๆภาพนี้เนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสบายดี